อยู่ไหน ขอดูหน่อยครับ
อันนี้จะแมงลัก
สี่ถุงห้าสิบเหรอ
จ้ะ
เออ สี่ถุงห้าสิบแล้ว
รวมกันได้จ้ะ
รวมกันได้เอานี้สองต้นก่อน
จ้ะ อันนี้สองเนาะ
ครับ อันนี้ต้นมังลักนะแล้วมีต้นอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ
จ้ะ
มีตะไคร้ไหม
ตะไคร้ตะไคร้
ปลูกไงก็ไม่ขึ้น
ตะไคร้เราอยู่ตรง
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้หลบนะฮะหลบโควิด สิบเก้า มาถ่ายทำคลิปวิดีโอลงให้ท่านดูครับท่านผู้ชมอันนี้อะไรน้อง
ไหนครับพี่
นี่อะไรอะ
อันนี้
มะละกอ
มะละกอครับพี่
เหรอ
มีหลายพันธุ์ครับมะละกอ
ช่วงนี้เป็นไงมั่ง
ช่วงนี้ก็ยังเงียบๆครับ
<coughs> เงียบ
ครับผม
ผมก็ไม่รู้ไปไหนหลบ นะฮะ นู่นนู่นตะไคร้ป่ะ
ตะไคร้ครับพี่นี่ตะไคร้ครับ
ขายไง
เดี๋ยวเขาไปเอาให้ก็อยู่ครับพี่มีเป็นกออยู่ครับ
เหรอ มีเป็นกอเลย
กอเล็ก
โอ้โหนี่มะม่วงอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นงานเมืองย่าครับ
งามเมืองย่านี่ร้านอะไรเนี่ย
เกษตรโคราชครับพี่
เกษตรโคราชนั่นท่านผู้ชมครับเตือนเลยนะครับไวรัสนะโคโรนานะร้านพี่อยู่ล็อกไหนล็อกนี้เลย
ล็อกซอยหนึ่งครับผม
ล็อกซอยหนึ่งเนาะนี่ตลาดอะไรอะพี่
เศรษฐีการ์เด้นครับพี่
ครับผมถามท่านนิดนึงตอนนี้ปัญหาเป็นยังไงมั่ง
ก็
ยอดขายตกไหม
ยอดขายก็ลดลงครับผมก็คน
ลดลงเยอะไหม
เยอะครับเพราะตรงนี้เขาห้ามออกบ้านครับผม
ห้ามออกนอกบ้านแต่ก็แต่ก็มีคนแอบมาซื้ออย่างผมเนี่ย
ใช่ ก็ต้องซื้อเหมือนกันครับผม
ไม่ได้แอบนะแต่ผมก็ทำถูกต้อง
ครับเราก็ต้องป้องกันไว้ครับ
อ่าต้องป้องกันไว้
ใครออกใครออกซื้อก็ป้องกันไว้หน่อย
นะต้องคุยกันห่างๆหน่อย
ครับผม
อย่าว่ากันนะ ตอนนี้ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนั้นผักขยงครับพี่
ผักขยง อันนี้ผักอะไรผักผักผักพริกม้า
พริกม้าครับ
พริกม้าพริกพริกเป็นไงอ่ะ
เอาไว้กินกับพวกลาบพวกอะไรครับพี่อร่อย
อืม ไม่มีตะไคร้เนาะ
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้เห็นแวบๆตัวใหญ่
นี่นี่นี่เห็นมีกอหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย เอาไม่เยอะหรอกโอ้โห
เดี๋ยวหาตัวเล็กให้
อ่า ท่านผู้ชมครับตอนนี้ของพี่แผงอยู่ไหนเนี่ย ถึงบัว
สองฝั่งพี่ร้านก็มีครับร้านเดียวกัน
อ๋อร้านเดียวกันเหรอถ่ายได้เนาะถ่ายได้เนาะ
ได้ครับพี่
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะผมมาโปรโมทร้านให้เขาเลยร้านพี่ชื่ออะไรอีกทีหนึ่ง
เกษตรโคราชครับผม
อยู่ที่ไหนครับ
เศรษฐีการ์เด้นครับ
เศรษฐีการ์เด้นครับตรงนี้เขาเรียกเศรษฐีการ์เด้น
ครับผมตลาด ครับตลาดต้นไม้โคกกวด
ตลาดต้นไม้โคกกวดครับท่านผู้ชมตอนนี้นี่นี่เป็นอะไรเนี่ย
ขนุนครับพี่
นี่เป็นขนุนนะโอเค ห่างๆกันหน่อยพี่
ครับ
<laughs> ตอนตอนตอนเช้าต้องรดน้ำทุกวัน
รดทุกวันครับช่วงนี้อากาศร้อนครับผมบางทีรดสองวันสามสามทีก็มีครับ
อากาศร้อน สองวันสามครั้ง
เช้าบ่าย
เช้าบ่าย
ครับผม
โอ้เพราะเราลงทุนไปแล้วถ้าเกิดเราไม่ลดมันก็ตาย
ครับผม
มันจะเฉามันทำให้ต้นไม้ไม่ดีโอ้มีต้นมีทุเรียนหมอนทองขายด้วย ครับผมขอถ่ายทำหน่อยนะ อืมโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ที่เอ่อร้านต้นไม้อะไรขออีกรอบดิ
เศรษฐีการ์เด้น
เศรษฐีการ์เด้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ร้านที่ชื่ออะไร
เกษตรโคราชครับผม
เกษตรโคราชครับ นะครับโอเคอยู่หัวมุมเลยถ้ามาทางมิตรภาพสายในนะต้องให้วิ่งเส้นในไว้จะอยู่หัวมุมเลยเนาะ เลี้ยวเข้ามาปุ๊บมันอยู่ทั้งร้านทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะตรงนี้ร้านไหนร้านร้านนู้นก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ถ่ายได้ไหม
ต้นไม้ที่สวยก็มีครับพี่
เออโอเคครับมีทั้งไม้ดอกไม้พืชผล นี่อะไรเนี่ยพี่พริกเหรอ
พริกครับ
แล้วทำไมมันเฉาอย่างเงี้ย
เป็นพริกเป็นพริกขี้หนูครับเป็นข้าวโพดเมล็ดไว้
เอออย่างนี้ขายไง
สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่
ยกกระบะเลย อืม โอเคครับท่านผู้ชมครับ <laughs> แต่แค่นี้เองเท่าไหร่อ่ะ
รวมกันได้พี่อยากห้าสิบจ้ะพี่
เอาไม้ละสองอันเด้
นี่
ได้อันเดียว
ผมก็ดูก่อน
เป็นไงพี่ขายดีไหม ช่วงนี้ อืม ครับท่านผู้ชมครับเอ่อนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมผมผมจะพาไปดูร้านเกษตรโคราชนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นไม้ดอกครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านมาชมครับท่านผู้ชมครับเรามาชมเอ่อร้านดอกไม้กันท่านผู้ชมครับ นะฮะเอ่อไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาซื้อผักสวนครัวไปปลูกครับท่านผู้ชมครับนะอันนี้ร้านเกษตรโคราชร้านของพี่ถึงไหนเนี่ยพี่
ยาวเข้าไปเลยครับพี่
เข้าไปได้ไหม
ได้ครับพี่เข้าไปเลย
เออทางหน้านี่ก็จะเป็นสนครับสนแผงนะสนสามร้อยยอดครับครับท่านผู้ชมครับ อืม ตะไคร้ได้ต้นเดียวเองเหรอ ฮะ เออ ครับมีต้นไม้สวยงามมากมายครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็มี นะ เอ่อนี่นะครับท่านผู้ชมครับสวยไหมครับท่านผู้ชมครับต้นไม้แพงครับ นะบีโกเนียครับบีโกเนียตอนนี้ต้นละร้อยห้าสิบบาทเองท่านผู้ชมครับ ครับช่วงนาทีโควิดครับนะครับไม่ค่อยมีคนมาซื้อเจ้าของร้านก็บ่นกันอุบเหมือนกัน เราก็เลยพาท่านมาชมไม้ใบไม้ดอกไม้ประดับครับท่านผู้ชม สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ อืม พี่ตอนนี้เป็นยังไงมั่งอะมันไม่ดีเลยเหรอ คนมาซื้อเยอะไหม
ก็ เลยเงียบพี่
ตอนนี้ยอดขายพี่ตกไหม ร้านพี่ตรงมีทั้งสองฝั่งเลยนี่ยาวไปถึงฝั่งนู้น อ๋อสามารถที่จะไปทะลุทางนู้นได้เลยผมเดินได้ไหมครับ อืม พอดีมาถ่ายทำคลิปวิดีโอพี่ผมทำ YouTube อยู่เดี๋ยวเข้าไปดูได้เลย โอ้ แล้วตอนนี้ยอดตกไปวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่อะพี่
ต้องถามเจอันนี้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เจ้าของ เจ๊ยังไม่ตื่น ครับมะม่วงก็มีครับท่านผู้ชมครับ ต้นมะกรูดนี่แพงไหม
แปดสิบบาทจ้า
ต้นเล็กๆมีไหม
เบี้ยไม่มี
ครับร้านของพี่แกทะลุมาถึงฝั่งนี้ได้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นบัวครับท่านผู้ชม ผักสวนครัวก็ยังมีตรงนี้อีกนี่ครับท่านผู้ชมครับ มะเขือ มะเขือถุงใหญ่นี่ถุงเท่าไหร่ อ๋อไม่เป็นไรพี่โทษที กำลังกินกาแฟอยู่มะเขืออะไรเนี่ย มีมะเขือลูกเล็กๆไหมที่เขาไป
อันนี้อันนี้ ตอแหล
เออเขือตอแหลมีไหม
ตอแหลตอแหลตัวนี้โกงชอบกินแล้ว
ไม่เป็นไรพี่มีก็มีไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไร
หรือแค่ตอแหลเขียวอะ
ตอแหลเขียวเป็นไงคังคกเปล่า
ไม่ลูกเล็กๆที่ขายในตลาดนะ
เขาขายไงอ่ะ
คงๆรวมกันได้ค่ะ
ของพี่ขาย อ่าเอาไปให้สัก สองต้น มะเขือตอแหลเนาะ
ตอแหลตอแหลลูกเล็กๆ
อืมลูกเล็กๆโอเคครับไปแล้วครับมะเขือตอแหลอีกสองลูกอีกสองครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ มะขามเทศครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยง ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาที่เศรษฐีการ์เด้นครับนะเอ่อขายพันไม้ที่ร้านเกษตรโคราชครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นบัวครับท่านผู้ชมอืม ตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะครับ มะม่วงก็สวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านมาชมครับนะฮะนายนายนายทีนโควิดนะฮะ นะครับทำอะไรเราไม่ได้เราก็ต้องมาเอ่อ นะครับ หนีมาชมต้นไม้ครับท่านผู้ชมครับ ครับตรงนี้เป็นพันไม้ปลูกนะฮะเป็นไม้เอ่อไม้ประดับประเภทที่ว่าเขาเรียกว่าไม้มงคลครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีเป็นอะไรมีหมดนะครับเกี่ยวกับไม้มงคลทุกชนิดครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นไม้ประดับนะครับ ที่ร้านเออเกษตรโคราชครับท่านผู้ชมไม้ดอกไม้ประดับนะฮะไม้จัดสวนไม้มงคลมีให้เลือกทุกชนิดครับท่านผู้ชมไม้โมบาย นะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ หลากหลายสายพันธุ์ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้จะเป็นพวกสนนะครับไม้สนนะครับสนใส่เงินสนแผง นะครับสนสามร้อยยอดนะครับ นะฮะ เอ่อสนฉัตรสนมังกรมีหมดครับท่านผู้ชมครับ นะหากใครสนใจเชิญได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ไม้ประดับไม้ประดาทุกชนิดนะฮะ นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเป็นบริเวณร้านของร้านเกษตร โคราชครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับทั้งซอยเลยจะเป็นร้านประดับของต้นไม้นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม สี่ ตรงนี้เป็นบัวบัวนี่กระถางเท่าไหร่น้อง ห้าสิบบาทครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นไม้อะไรเนี่ยเหลืองเหลืองชัชวาลนี่ไม้อะไรอ่ะ
เป็นไม้เลื้อยครับพวกนี้
ไม้เลื้อย อืม
ถอยไปหน่อยนะครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษทีอันนี้ forget me not เนาะ พวกดาวเรืองตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้ขาดตลาดเลยครับมีเหลือนิดนึง
ขายแพงไหม
สิบบาทครับไม่แพง
ของพี่เหมือนกันเหรอ
ครับผม
ร้านเดียวกันเหรอ
ร้านเดียวกันครับร้านใหญ่
อ่าร้านใหญ่โอเคครับเดี๋ยวดูหน่อย ครับนี่ครับเป็นกุหลาบนี่ครับเป็นบัวนะฮะ บัวหลวงครับท่านผู้ชมนี่บัวหลวงต้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลยท่านผู้ชมครับ เป็นบัวหลวงครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพามาที่ร้านเกษตรโค นะฮะร้านเกษตรโคราชครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นบัวครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็เป็นกุหลาบนะฮะขายต้นละสามสิบบาทสี่ต้นร้อยเองท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับดาวเรืองนะครับ เป็นดาวเรืองสวยๆเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ไหนๆมาแล้วนะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมจะซื้อไปลองปลูกครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกกันของดาวเรืองครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเข็ม นะครับ ง่ายๆเลือกซะเลย ต้นละสิบบาทก็ไม่แพง ครับดาวเรืองครับเดี๋ยวผมจะซื้อไปปลูกครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นต้นเข็มครับท่านผู้ชมครับ เยเบล่า นะฮะเยเบล่าสีขาว พี่ดูดาวเรืองให้ผมสักสี่ต้นแต่
จ้ะ สี่ต้นเนาะ
อ่าดูพุ่มใหญ่ๆหน่อย บัวดาวเรืองนี่ไปปลูกมันจะตายไหมเนี่ย
มันก็เป็นพืชอายุสั้นนะพี่
พืชอายุสั้นเป็นยังไงพี่
เป็นไม้ล้มลุก
ถ้าอย่างอย่างเงี้ยยังมาอยู่ได้อีกนานไหม
ถ้าดูแลดีๆก็ได้ประมาณเดือนสองเดือนสามเดือน
อืมเอาไปลงดินนะอยากลงกระถาง
ต้องใส่ปุ๋ยให้มันด้วย
เอาให้สี่ต้น ดูปูพุ่มใหญ่ๆเนี่ยผมจะไปลงดิน เนี่ยอย่างเมื่อวานวันพระเดือดร้อนไม่มีใครขายดอกไม้เลย วันวันนี้วันพระไม่มีคนขายดอกไม้เลย
ก็ ก็ถือว่า
ผมดูได้เนาะดูต่อไปเนาะ
ได้เลยพี่เดินชมเลยจ้า
นี่ต้นอะไรเนี่ยพี่
อ่าทับทิมสยาม
ทับทิมสยามเป็นไม้ใบเนาะ
จ้ะ เป็นไม้ลำไร
เป็นไม้ลำไรครับ ตรงนี้เป็นต้นลาตีครับท่านผู้ชมนะฮะ หลากหลายสายพันธุ์ครับท่านผู้ชม
อันนี้ม่วงสาลี ไม่อันนั้นมันมันเป็นไม้ต้น มันเป็นลูกตะแบกผสม มันเด็กดูมาค่ะ ไอ้นั้นก็เลื้อยไอ้นั้นก็ออกดอกอยู่
นี่ครับร้านเกษตรโคราชครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านดูเป็นบัวครับท่านผู้ชมครับ ดูกันให้เห็นจัดจะเลย ตรงนี้เป็นมะลิซ้อนครับท่านผู้ชม ไม่แพงนะครับครับมะลิซ้อนเราขายต้นละสามสิบห้าบาท ตรงนี้เป็นชวนชมครับท่านผู้ชมครับ ได้กี่ต้นเนี่ย
ห้าต้นเนี่ย
อ่าต้นเท่าไหร่
ต้น
หรือขายไม่ถูกเลย
อ่าถูกไปหกสิบบาทครับ
ฮะ
หกสิบบาทครับพี่
หกสิบบาทมาอยากได้ตะไคร้ตะไคร้ไม่มีเดี๋ยวผมไปดูร้านอื่น
ครับผม
นะครับอันนู้นดาวเรืองอีกสี่ต้นเป็นร้อยพอดีเลย
ร้อยหนึ่งพอดีเนาะ
อ่า ครับอันนี้เป็นตออะไรเนี่ย
องุ่นอ๋อไอ้ครับไอ้ข้าวโพดเนี่ย
อ๋อชะอมอืมครับท่านท่านผู้ชมครับนี่เป็นตอชะอมที่ทางร้านขายนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมอยู่ถนนมิตรภาพของเรานี่เอง เอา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 ไว้ข้างหน้าเอาไว้ตรงกลางเพราะว่าข้างหลังของอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหลังกัน เดี๋ยวนะจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงหกโมงนะฮะ
ถึงหกโมง ครับ
มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้ก็ร้านเดียวกันแล้วคนงานเขาใช้เยอะไหม
มาสามคนครับ
สามคนพอช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ยังเงียบครับช่วงนี้ยังหันนอกจากเสาร์อาทิตย์เป็นวันเดียว
เงียบ คือปัญหาของพี่ที่ว่าเงียบเนี่ยมันเงียบก็เพราะไอ้นายทีโควิดคนไม่มาซื้อ
ใช่ ครับผม
หรือไงฮะ
ก็เป็นช่วงโควิดแหละครับเขาไม่
เป็นช่วงโควิดคนไม่มาซื้อเนาะ
ใช่ครับเขารณรงค์ให้อยู่บ้านครับช่วงนี้เราต้องช่วย
แต่เวลามาซื้อต้องป้องกันให้ดีต้องใส่หน้ากากอย่างตอนนี้คนขาย
ใช่ครับป้องกันตัวเองมาก่อน ครับผม
ก็ต้องใส่หน้ากากเวลาคุยกันก็ต้องห่างกันหนึ่งเมตร
ห่างกันหน่อยครับ
นะครับโอเค เอ่อท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเอ่อเกษตรโคราชเบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์แปดแปดครับสี่เจ็ดศูนย์แปด
เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหม
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวผม add ไลน์เข้ามาให้แล้วเสร็จแล้วจะส่งคลิปเข้ามาให้ดู
ครับ
น้องจะได้ไปแชร์ขายได้
ครับ
อืม มีอะไรพอแนะนำต้นไม้แปลกๆไหมนี่เป็นอะไรองุ่น
องุ่นครับตัวนี้
องุ่นนี่ขายต้นเท่าไหร่
องุ่นนี่สามร้อยครับเป็นแบ็กโอปอแล้วก็ไว้มะละกาครับแบ็กโอปอจะสีดำ
อ๋อแบ็กโอปอจะสีดำ
ครับไม้
ใบมะละกาจะเป็นเออนี่ผมเจอแล้วนี่ครับ
จะสีเขียว
มาขามเทศที่ดังที่สุดของโคราชคือพันธุ์เพชรโนนไทย
ครับผม
อันนี้ขายกิ่งแล้วเท่าไหร่
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทโอเคอันนี้มาจากต้นตอแท้ๆเลยที่อำเภอโนนไทย
ครับผม
นะครับนี่เป็นแหล่งของเพชรโนนไทยแท้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อืม โอ้นี่ร้านเขาก็เปิดกันตลอดเนาะพี่ เขาเขาก็ไม่กลัว ไม่กลัวกลัวอดตายมากกว่า
กลัวอดตายมากกว่าครับผมไม่กลัวโรคครับกลัวอดตายครับ
<laughs> อ่าโอเคครับอ่าโอเคน้องพี่รบกวนพี่นิดน้องนิดหนึ่งน้องรบกวนเชิญชวนคนหน่อยร้านยังไม่ปิดบอกเลย
ครับผม
ร้านในทีเอ่อร้านร้านเอ่อเกษตรโคราชขายทุกวันไม่มีปิด
ครับไม่มีปิดครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะครับเพราะเรามีการป้องกันอย่างดี
ใช่ครับผม
นะครับเอ่อเพราะสถานที่ของเราโล่ง
ใครจะ ใครจะมาก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับคนละไม้คนละมือช่วยกัน
อ่า อ่า
โรคจะได้หายไปครับผม
อ่าโอเคครับนี่คือคำบอกเล่าของเอ่อ
ครับ
พนักงานขายนะครับอืม โอเคเดี๋ยวขอถ่ายสักนิดนึง มีทั้งไม้สวนไม้ประดับไม้ดอก ครับตรงนี้เป็นไม้จัดสวนครับเป็นชาดัด ครับท่านผู้ชมครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อพุทธนะฮะดอกพุธทูอินวัน นะครับเป็นต้นพุธต้นเอ่อสวยงามนะครับ อืมมะม่วงมหาชนกครับท่านผู้ชมลูกยังติดอยู่เลย ครับท่านผู้ชมครับหากใครชมคลิปนี้แล้วสนใจเลยนะครับท่านผู้ชมครับเอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นต้นหมากครับ ต้นหมากประดับสวยงาม ที่ร้านยังจำหน่ายดินจำหน่ายปุ๋ยครับเอ่อเป็นปุ๋ยครับเป็นดินหรือเป็นปุ๋ยงัวได้ครับท่านผู้ชมครับมีทุกอย่าง ครับ ท่านผู้ชมครับหากใครชมคลิปนี้แล้ววันนี้นายทีนโควิดมาเราก็พาท่านมาชมนะฮะ ร้านเครื่องปั้นเครื่องร้านขายดอกไม้ครับไม้ประดับ สวยงามทุกชนิดครับท่านผู้ชมครับ